สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่องเกษตรสวนยางยุคใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดให้ฟังนะครับว่าทำไมเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ไม่ชอบเอ่อที่จะทำเกษตรนะครับ แต่ผมจะไม่เปรียบเทียบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการพาดพิงกันจนเกินไปนะครับ แต่ว่าผมก็จะพูดในมุมของผมนะครับ แล้วก็พูดในมุมส่วนตัวที่ผมเมื่อก่อนที่ไม่ชอบการเกษตรนะครับ ก็คือสมัยก่อนตอนเป็นเด็กๆนี่คือผมนี่อยู่กับการเกษตรเลยนะครับ รอบๆบ้านผมนี่มีแต่สวน หลักๆเลยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นป่าอ้อยเป็นหลักเลยนะครับ วิถีชีวิตก็คือวิ่งเล่นกับเด็กๆตามท้องถนนถนนเป็นลูกรังเลยนะครับ พอเรียนจบป หก มัธยมนะครับ ก็คือตอน คือเด็กในแต่ละบ้านนะครับ ก็จะมีความใฝ่ฝันนะครับ ว่าจะได้เข้าไปทำงานในเมืองนะครับ ไม่เคยคิดนะครับว่าไม่ไม่คิดแล้วก็ไม่อยากจะคิดแล้วก็ไม่อยากจะกลับมาทำการเกษตรที่ว่ามันมีความลำบาก มันเหนื่อย มันมันร้อนนะครับ นั่นก็เป็นอีก สาเหตุหลักๆนะครับ ที่ทำให้ผมเนี่ยหลังจากเรียนจบมัธยมต้นก็พยายามจะดิ้นรนนะครับ ไปเรียน ไม่ว่าจะเป็นสายวิชาอาชีพนะครับ ปวช ปวส จน จนจบสายอาชีพก็ยังดั้นด้น ไปเรียนต่อมหาลัยนะครับ จนจบ ปริญญาตรีนะครับ ก็คือเป็นไปตามเป้าหมายที่ผมได้ตั้งใจไว้นะครับ ก็คือพยายามจะเรียนจบให้สูงที่สุดนะครับ ในกำลังเงินที่ อ่าพ่อทางพ่อแม่ที่จะส่งไหวนะครับ ซึ่งตอนนั้นในความคิด มุมมองความคิดของผมณตอนนั้นนะครับ ในวัย ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด นะครับ อยู่ประมาณนั้นนะครับ ในสมองก็ยังคิดนะครับว่าการเกษตรเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะทำเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเกษตรสวนยาง ไร่อ้อยไร่มันเนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วก็ร้อนแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความยากลำบากนะครับ เนื่องจากตอนสมัยเด็กๆเนี่ยได้เห็น เอ่อ หลายๆครอบครัวนะครับ อยู่กันด้วยความยากลำบากนะครับ แต่ตอนนั้นก็คือ <coughs> เป็นแค่มุมมองส่วนตัวนะครับ ของผมเองนะครับ ผมไม่ได้ไปปรึกษาหรือว่า ยังไม่เคยได้สัมผัสชีวิตการเกษตร หรือว่าการทำสวนยางหรือเกษตรในด้านอื่นๆเลยนะครับ ก็คือ เราคิดไปเองนะครับ ว่าการเกษตรเนี่ยมันน่าจะได้เงินน้อยนะครับ แล้วก็ ก็คือก็เลยคิดว่าจะไม่หันตัวกลับมา ทำการเกษตรเด็ดขาดจะพยายาม ไปอยู่ในเมืองแล้วก็ทำงานโรงงานทำ วิชาชีพที่ได้เรียนมาแล้วก็จะพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวจากอาชีพที่เรียนมานะครับ แต่ว่า พอมันเกิดวิกฤตจริงๆนะครับในช่วงที่เป็น โควิด สิบเก้า ระบาดนะครับ หลายๆกิจการนะครับก็ไปไม่รอดนะครับหลายๆกิจการนะครับ มีปัญหาสภาพการเงินนะครับ ซึ่งผมก็อยู่ในกลุ่มที่ว่ามีปัญหาสภาพการเงินนะครับก็สุดท้ายก็ ในสิ่งที่เราตั้งเป้าตั้งความหวังว่าจะไปเรียนจบออกมาไปทำงานในเมือง สร้างฐานะมั่นคงนะครับกับ กับ ความมั่นคงที่เราตามหานะครับกับเหมือนกับว่ายิ่งยิ่งวิ่งหามันก็ยิ่งมียิ่งห่างเราออกไปเรื่อยๆนะครับ กลายเป็นว่ายิ่งตามหาความมั่นคง ก็ยิ่งเพิ่มหนี้เพิ่มสินนะครับไม่ว่าจะเป็นหนี้รถหนี้อื่นๆนะครับส่วนนี้ก็ต้องโทษจิตใจของตัวเองด้วยนะครับในเรื่องของกิเลสนะครับความอยากได้อยากมีนะครับความจริงแล้วถ้ายับยั้งชั่งใจตัวเองก็ไม่น่าจะเป็นมีหนี้ในเรื่องของ เอ่อพวกรถยนต์อะไรพวกนี้นะครับ <coughs> พอหลังจากเอ่อไม่ได้ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับสุดท้ายนะครับสิ่งที่ประคับประคองชีวิตผม มา ทุกวันนี้ได้นะครับให้ยังมีชีวิตรอดแล้วก็ มีข้าวกินมีวิถีชีวิตที่ยังดำเนินต่อไปได้นะครับกับเป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบและไม่อยากทำนะครับในเรื่องก็คือในเรื่อง ของการเกษตรนะครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับชีวิตผมก็โดยส่วนใหญ่นะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ในสวนในเกษตรสวนยางนะครับเป็น งานที่ผมไม่ชอบนะครับตั้งแต่วัยเด็กๆแล้วนะครับก็คือผมคิดว่ามันมีความยากลำบากนะครับ เชื่อไหมครับพอผม ได้มาสัมผัส การเกษตรสวนยาง ได้ทำจริงๆนะครับมัน มันกลับพบความ เอ่อความสุขที่เงินหาซื้อไม่ได้นะครับ ก็คือเราไม่ต้องไปแข่งขันกับใครเราไม่ต้องไปแข่งแย่งกับใครเราไม่ต้องไปปั้นหน้าหลอกใครเราไม่ต้องไป แซงพูดพบปะหรือว่าพูด เพื่อให้ตัวเองดูดีหรือว่าพยายาม ไม่ต้องไปมีแต่งแต่งองค์ทรงเครื่องอะไรให้มันวุ่นวายไปหมดนะครับการเกษตรก็ทั้งง่ายๆนะครับใส่แบบไหนก็ได้นะครับไปทำงานเราก็ เอ่อ เข้าไปทำได้นะครับไม่ต้องมีพิธีรีตองไม่ต้องไปตอกบัตรไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นเราสะดวกเวลาไหนเราก็ไปทำเวลานั้นนะครับ แล้วก็วิถีความเป็นอยู่ก็ค่อนข้างที่จะเรียบง่ายนะครับ เอ่อ เราก็ ผู้คนใน รอบๆบ้านหรือเพื่อนบ้านนะครับ ค่อนข้างจะมีความเป็นมิตรค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับ ไม่เหมือนกับตอนสมัยทำงานนะครับ ขนาดอยู่ใกล้ๆกันนะครับ เป็นไม่รู้ตั้งกี่ปีต่อกี่ปีนะครับ ไม่เคยทักทายหรือว่าจะทำความรู้จักหรือจะได้พูดคุยกันเลยครับ ต่างคนก็เหมือนกับว่าต่างต้องรีบออกไปทำงานนะครับ ตื่น แต่เช้าเพื่อจะรีบขึ้นรถหรือ แข่งขันกันเดินทางเพื่อที่จะไปเข้างานให้ทันนะครับ อันนั้นก็เป็นวิถีชีวิตที่เหมือนพอเราใช้ชีวิตซ้ำๆไปซ้ำมาทุกวันจนบางครั้งเราก็ลืมคิดถึงเป้าหมายในชีวิตนะครับว่า เอ่อจริงๆแล้วชีวิตเราเนี่ยมันต้องการอะไรกันแน่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมว่านะ คนเรานะครับต้องการอะไรไม่มากหรอกนะครับ ก็คือต้องการที่อยู่อาศัย เอ่ออาหารการกินมีเงินเก็บบ้าง ได้ไปเที่ยวได้อยู่กับครอบครัว ผมว่าแค่นี้มันก็เป็นสิ่งที่มีความสุขที่สุดแล้วนะครับ อันนี้ผมพูดในมุมมองของผมนะครับ ก็ไม่อยากจะไปพาดพิงถึงใครนะครับ เพราะว่าความสุขของแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันนะครับ กินข้าวก็อิ่มท้องไม่เท่ากันนะครับ บางคนกินหนึ่งจาน บางคนกินสองจานนะครับ ก็ อยากหวังว่าคลิปนี้ที่ได้มาพูดมาเล่าประสบการณ์นะครับว่าเออเมื่อก่อนไม่ชอบการเกษตรนะครับ สุดท้ายสิ่งที่เกลียดก็ได้กลับมาทำนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ นำพาให้ชีวิตเราอยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ผิดกับสิ่งที่เราตามหาวิ่งหานะครับ สุดท้ายก็ เอ่อไม่มีอะไรนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ